วันนี้ออกมา ที่เล้าไก่นะครับ ได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบร้องนะครับ ก็ว่าแปลกใจว่าทำไมมันร้องอยู่บนหัวเรานะครับ แล้วก็สังเกตเห็นไก่สาวตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกับ น่าจะไปแอบออกไข่แล้วก็กกไข่ไว้แต่ เดินหาทั่วสวนก็ไม่เจอนะครับ อืม นู่นนะครับนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงลูกเจี๊ยบร้อง บนหลังคาบ้านนะครับ เหมือนกับแม่ไก่เขาน่าจะมา มาไข่แล้วก็กกไข่ไว้อยู่บนหลังคาบ้าน ตรง ห้องครัวครับ เนี่ย กำลังเตรียมเอาลูกลงแล้ว โอ้ โอ้นี่นะครับ ไข่อยู่ตรงไหน โอ้ได้หลายตัวอยู่ หนึ่งสองสามสี่ หกตัวเห็นอยู่ตรงนี้หกตัว แต่จะช่วยเอาลงยังไงเดี๋ยว คิดวิธีก่อนอ๋อเจ็ดตัว เนี่ยตัวเนี้ย เห็นอยู่หลายวันแล้วครับว่าเขามากินข้าวเนี่ยขนเขาพอง เหมือนน่าจะไปออกไข่หรือกกไข่อยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องช่วยก่อนเฮ้ยหลงไปแล้ว อืม อุ้ย ไอ้ลูกเจี๊ยบ อย่าเพิ่งหนี เพิ่งหนี โอ้ย อืม ตอนนี้เขาก็ตกใจ วิ่งหนีไปหมดเลย จับได้อยู่สองตัว มันก็เอ้ย อยู่บนขอบบ้านพอดีเลย อืม ต้องไปตามจับก่อน เฮ้ย โอ้ ตามจับมาได้แล้วครับ เจ็ดตัวนะครับทั้งหมด เดินมาเจอนะครับ แม่แอบออกไข่อยู่บนหลังผ้าครับที่ตาก กลางกันเอากันฝุ่นกันผงนะครับเข้าหน้าต่างบ้านนะครับ โอเค อันนี้ลองดูแล้วนะครับ ก็ฟักเป็นตัวหมดทุกฟองเลยนะครับ ไม่มีไข่เสีย ค้างอยู่ที่รังนี้นะครับ ก็ได้เจ็ดตัวนะครับทั้งหมด นี่ครับ ก็นำเข้ามาไว้ในคอกอนุบาลแล้วนะครับ แล้วก็เขาก็พักนอนอยู่ในนี้หนึ่งคืนแล้วนะครับ แต่ว่าแม่ไก่สาวตัวเนี้ยเขาจะค่อนข้างตื่นกลัวคนนะครับ เนี่ยพยายามหลบอยู่ตรงมุมของคอกอนุบาลอย่างเดียวเลยนะครับ ให้ข้าวไว้เมื่อตอนเมื่อเช้านะครับ ก็มากินไปแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยตอนเย็นมาให้ ก็เหมือนกับว่าตื่นกลัวอยู่นะครับ ไม่ไม่กล้าเข้ามากินข้าวกัน ตรงนี้ลูกเจ็ดตัวก็ดูสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ดูจากสีสันที่ออกมาเนี่ย ก็น่าจะเป็นลูกของไอ้ไว้นะครับ